นะครับ ซึ่งขณะนี้พระองค์ท่าน
ร้องทำไมลูกหืม
ราชวรมหาวิหารครับ
ทำไมอ่ะ ไม่ร้องนะคนสวยเนี่ยเห็นหน้าตัวเองไหม สวยจะตายไป ร้องไห้ทำไม เออ ร้องไห้ทำไมอ่ะเออ ฮะ ร้องไห้ทำไมไม่ร้องเนาะ ยิ้มหวานหน่อยจีเออ เออ อ่ะอ่ะเช็ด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 ก่อน อ่า อ่ะ เตรียมยิ้มหวานดิ หิวแล้วใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้ให้กินไม่กินเลยเหรอ ให้กินแล้วไม่กินเหรอ อืม กินมือแล้ว อืม ไม่กินมือเนี่ย อ่า
ความบริสุทธิ์ใจ เพื่อจะได้ เป็นที่พึ่ง แก่ชาวพุทธทั่วประเทศไทยไป ก็จะสอนในเรื่องการ เหมือนกับว่าพัฒนาศาสนา ให้อยู่กับ ประชาชนรุ่นใหม่ๆด้วยท่านจะสอนแบบเรื่องสติในการให้โอวาทในการดำเนินอยู่ในพุทธศาสนาสำหรับเด็กรุ่นใหม่ด้วย
อืม ใครเนี่ย ใครอ่ะ
คือไม่ได้สอนแต่แค่ว่า เออ
ใครอ่ะ
แก่เข้าวัด